Toyota Camry ครับปี 2014 ไมล์แค่ 105,000 กิโลถือว่าวิ่งไม่เยอะครับคันนี้ก็คือว่าอาการที่ขับเนี่ยช่วงล่างเวลาโยกพวงมาลัยเนี่ยจะมีเสียงคอนแล้วก็ตอนที่เหยียบฝาท่อก็จะมีการดังแล้วก็การทรงตัวที่ขับความเร็วสัก110 120เนี่ยจะมีอาการย้วยมีอาการโยนบ้างแล้วก็เหมือนมีอาการแบบไม่ค่อยมั่นใจในการขับสักเท่าไหร่และตอนที่ขับความเร็วประมาณ100หรือว่า110เนี่ยเริ่มแตะเบรกอาการสั่น สะท้านมาที่ฝ่ามือเราเนี่ยผ่านพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีอาการบ้าง งั้นถ้าเกิดรถเมื่อถึงเลขไมล์ประมาณ 100,000 กิโลควรจะมีการตรวจเช็คสักครั้งหนึ่งรถคันนี้หลังจากที่เจ้าของเนาะคือ FC เข้ามาใช้บริการเราตรวจเช็คก็เสร็จเนี่ยจะเห็นว่าช่วงล่างเราทำให้3ชุดนะครับงั้นสิ่งที่เจอก็คือจะเป็นเรื่องของลูกหมากแล้วก็ปีกนกครับแล้วก็ชุดที่2เนี่ยที่เป็นลูกหมาก8ตัวเนี่ยจะมีเอ็กต้าที่เป็นแหลกครับที่มีอาการหลวมตอนที่ถอดออกมาเราจะเริ่มเห็นว่า สนิมจะมีการเกาะแล้วก็จับเนื่องจากว่าพื้นที่ที่เขาใช้งานเนี่ยเป็นน้ำกร่อยงั้นน้ำทะเลดันเข้ามาน้ำเหนือก็ ไหลลงมาปะทะกันทำให้เป็นพื้นที่ที่น้ำกร่อยงั้นลักษณะการใช้งาน ในพื้นที่นั้นก็จะทำให้สนิมมาเกาะครับส่วนของลูกหมากก็จะมีหลายตัวที่เกิดจากสนิมจับแล้วก็เกาะทำให้การเสื่อมสภาพได้เร็วกว่าอันนั้นคือถือว่าเป็นเรื่องของช่วงล่างเนาะส่วนเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของการสั่นบ้างเพราะว่าการฉีดน้ำมันที่ของหัวฉีดเนี่ยทั้ง4หัวไม่เท่ากันแล้วก็เรื่องของ ไฟเพราะว่าระยะการเปลี่ยนของหัวเทียน ระยะนี้คือระยะของไฟด้วยนะครับเพราะว่าหัวเทียนอิริเดียมเนี่ยจะใช้งานอยู่ที่100,000 กิโลพอถึงระยะก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ ส่วนเรื่องของเพลาขับอันนี้ก็จะมีเรื่องนะระบบส่งถ่ายกำลัง ยางหุ้มเพลาขับตัวในทั้งซ้ายและขวามีสภาพเหมือนกับตัวล็อกสายรัดนะครับมันเสื่อมสภาพแล้วก็รัดได้ไม่แน่นทำให้จระบีเนี่ย ไหลออกครับเพราะว่ายิ่งจระบีใช้งานเป็นแสนกิโลเนี่ยการเสื่อมสภาพของจระบีจากที่เป็นก้อนแต่พอมันเจอความร้อนสะสมนานๆเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพกลายเป็นของเหลวแล้วก็เกิดการสาดทำให้เกิดเลอะด้านล่างช่วงล่างของรถยนต์ครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของระบบเบรกครับ ผ้าเบรกเนี่ยเขาดีไซน์มาให้ใช้งานประมาณ 40,000 กิโลจนถึง 50,000 กิโล วิ่ง 10,000 กิโลผ้าเบรกจะสึก 1 มิลครับงั้นถ้าเกิดวิ่ง 50,000 กิโลผ้าเบรกก็จะสึกที่ 5 มิลครับ พอระยะ 100,000 เท่ากับว่าการเปลี่ยนผ้าเบรกจะเป็นชุดที่ 2 ละ ครั้งที่ 1 ก็คือ 50,000 กิโลครั้งที่ 2 ก็คือ 100,000 งั้นระยะ 100,000 ก็ ผ้าเบรกที่มันบางส่งผลให้เกิดการสั่นที่พวงมาลัยที่รับรู้ตอนที่เราขับความเร็ว 110 นี่คือเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แล้วก็ ทำการเจียจานใหม่ด้วยครับ ถือว่ารถคันนี้ได้ตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ตามระยะครับงั้นความ firm ความพร้อมในการใช้งานทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างพร้อมใช้งานได้อีก100,000 กิโลครับขอบคุณครับที่เข้ามาใช้บริการ โย่